กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้จะพามาชมวัดที่สวยที่สุดและก็สูงที่สุดที่ประเทศลาวนะครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่เมืองภูคูน แขวงหลวงพระบางนะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 2,000 กว่าเมตรนะครับ วัดนี้หรือหมู่เมืองนี้จะเป็นเมืองที่มีอากาศดีตลอดปี เพราะว่าตั้งอยู่ที่ความสูงนะครับ ก็เลยทำให้อากาศเย็นตลอดทั้งวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะมีหมอกปกคลุมเหมือนในนิยายเหมือนในสวรรค์ชั้นไหนประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันความสูงมากนะครับ เราเห็นได้จากว่ามันมีหมอกปกคลุมเป็นทะเลหมอกไปเลยนะครับ ช่วงนี้ แอดมินก็จะพาทุกท่านเดินชมรอบๆบริเวณวัดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชมความงามของวัดแห่งนี้ ก็จะมีสิมหรืออุโบสถนะครับ สถาปัตยกรรมแบบล้านช้างนะครับ ผสมผสานยุคปัจจุบันนะครับ ทำให้ตัวของอุโบสถนี้โดดเด่นขึ้นมาท่ามกลางภูเขานะครับ หมอกล้อมรอบนะครับ ทำให้สวยงามไปอีกแบบนะครับ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นตัวโบสถ์ตัวสิมนะครับ ก็ยังทำพื้นไม่เสร็จนะครับเนาะ ก็จะเห็นว่ายังไม่เทพื้นคอนกรีตรอบๆหรือฟุตบาทนะครับ ทุกท่าน รอบๆบริเวณวัดบริเวณข้างนอกก็จะเป็นเหมือนยกพื้นสูงนะครับ แต่ที่ไหนได้ตั้งอยู่บนยอดภูเขานะครับ ทุกท่านก็จะมองไปจะเห็นแต่ภูเขารอบๆบริเวณตัววัดนะครับ ซึ่งชาวบ้านชาวเมืองแห่งนี้ร่วมกันสร้างนะครับ เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาคือ 2 ปีประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าศรัทธาอันแรงกล้าในพระพุทธศาสนาของชาวบ้านชาวเมืองแถวนี้นะครับ ทำให้วัดตัวโบสถ์ทำได้เร็วก่อสร้างได้เร็วนะครับ แอดมินพาชมความงาม ขอเชิญชวนนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาทางเมืองภูคูนก่อนจะไปหลวงพระบาง ก็แวะเยี่ยมชมแวะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระประธานภายในอุโบสถภายในสิมแห่งนี้ที่วัดภูคูนนะครับ ก่อนถึงสามแยกภูคูนได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ก่อนที่จะชมคลิปที่แอดมินรีวิวนะครับ ขอขอบใจหลายๆ สบายดี สวัสดีนะครับ สวนสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้เนาะทุกคน พอดีมันเปิดออก ฝามันเปิดมันก็เลยเห็น